โครงการปลดโซ่ตรวนนักโทษ เป็นนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ ที่รัฐบาลตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพ และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ในทุกรูปแบบ ซึ่งต้องได้รับการดูแลสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคลตามรัฐธรรมนูญ เป็นการให้กำลังใจผู้ต้องขังกลับใจเป็นคนดี เริ่มจากเรือนจำกลางบางขวางนำร่อง สู่เรือนจำทั่วประเทศ
การถอดตรวนให้แก่ผู้ต้องโทษนั้นหรือผู้ต้องขังในวันนี้เป็นเจตนารมณ์ที่รัฐร่วมกับทางกระทรวงยุติธรรม ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนการลงโทษนะคะที่จะเน้นในเรื่องของการแก้ไขเชิงพฤติกรรมมากกว่าการใช้ตรวน